นะครับมาอัปเดตกันต่อดีกว่าช่วงนี้จัดให้พี่หญิงเลย
กับ Inside Asia นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังค่ะของทางญี่ปุ่น ซึ่งก็จะเป็นหนังที่รำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เปิดตัวนักแสดงออกมาแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
せんきゅうひゃくよんじゅうごねん
ฮาฮาโตะคุราเซบะนะคะหรือว่า
はちがつここのか
Living with My Mother ของผู้กำกับยามาดะโยจิ
ごぜんじゅういちじにふん、
ซึ่งดัดแปลงมาจากงานเขียนของอิโนอุเอะฮิซาชินักเขียนชื่อดังผู้ล่วงลับโดยได้นักแสดงชั้นนำอย่างโยชินากะซายุริและขวัญใจสาวๆ
僕は死んだ。母さん、母さんは諦めが悪いから、なかなか出てこられなかった。
นิโนมิยะคาซุนาริมารับบทเป็นแม่ลูกกันค่ะ
母と暮らせば。
せんきゅうひゃくよんじゅうごねんはちがつここのかごぜんじゅういちじにふん、僕は死んだ。母さん、母さんは諦めが悪いから、
หนังเตรียมเข้าฉายในประเทศญี่ปุ่นในวันที่
なかなか出てこられなかった。
สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ โดยผู้กำกับตั้งใจให้เป็นการคารวะแด่นักเขียนผู้ล่วงลับ ที่ต้องการให้งานเขียนชิ้นนี้ได้กลายเป็นภาพยนตร์ ที่เล่าเรื่องราวในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองในนางาซากิ
せんきゅうひゃくよんじゅうごねん
เมืองที่ถูกทำลายอย่างราบคาบจากสงคราม
はちがつここのかごぜん
โนบุโกะหญิงที่เสียลูกชายไปในการทิ้งระเบิด
じゅういちじにふん、
ได้พบกับปาฏิหาริย์เมื่อโคจิลูกชายของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วกลับมาหาเธออีกครั้ง
僕は死んだ。母さん、母さんは諦めが悪いから、
หนังเรื่องนี้เป็นผลงานแนวแฟนตาซีเรื่องแรกของผู้กำกับยามาดะ
なかなか出てこられなかった。
นอกจากนักแสดงนำทั้งสองแล้วยังได้คุโรกิฮารุแสดงเป็นมาจิโกะแฟนเก่าของโคจิ และนอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงชื่อดังอย่างอาซาโนะทาดาโนบุและคาโตะเคนอิจิร่วมแสดงด้วย
せんきゅうひゃくよんじゅうごねんはちがつここのかごぜん
Living with My Mother นะคะเป็นหนังที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกครบรอบ
じゅういちじにふん、僕は死んだ。
เจ็ดสิบ ปีการยุติสงครามโลกครั้งที่สอง
母さん、
ทั้งผู้กำกับตั้งใจที่จะสร้างหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เพื่อชาวนางาซากิผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงครามอีกด้วย
母さんは諦めが悪いから、なかなか出てこられなかった。
母と暮らせば。
ก็ถือเป็นหนังที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับงานรำลึกนะครับ
จะ ใช่ เนาะมา